โรงเรียนสำนักสงฆ์ศรีวิชัย นำวิทยากรมหาวิทยาลัยเมืองอิเหนา จัด Active Learning แก่ประชากรวัยเรียนกว่า 200 ชีวิต ปิดเทอมเราไม่หยุดเรียน โรงเรียนสำนักสงฆ์ศรีวิชัย ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 โรงเรียนแห่งนี้ตระหนักถึงการเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่จะต้องสร้างความเข้มแข็งให้ครูและนักเรียน โดยจัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ English Camp ให้ประชากรวัยเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 จำนวน 211 คน จัดขึ้นเป็นเวลา 4 วัน กิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระภาษาอังกฤษพื้นฐาน ได้มีทัศนคติที่ดี กล้าแสดงออก การสื่อสารได้รูปแบบ Active Learning
จากฐาน Learning Media Vocabulary Conversations How to make a sandwich Whole Group Activity Games and Songs มีคณะวิทยากรจากนักศึกษาจาก University Negeri Surabaya Indonesia
นายเลิศสุขเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนสำนักสงฆ์ศรีวิชัย กล่าวว่าการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้รับความร่วมมือจากครูและผู้สนับสนุนวิทยากรจากภายนอกจำนวน 7 คน ที่ร่วมกันจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning สอดคล้องกิจกรรมการสื่อสารภาษาอังกฤษ มีความสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้เรียน ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล เราเป็นหน่วยงานการศึกษาให้ความสำคัญเพื่อการเรียนรู้ประสบการณ์ ที่กิจกรรมจะสร้างทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน มีความอยากรู้อยากเรียน กล้าแสดงออก ส่งผลให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และส่งผลสัมฤทธิ์ต่อการเรียนภาษาอังกฤษ และรองรับพลเมืองในประชาคมอาเซียน
Miss Mulyani Asi Kurnia.
หนึ่งในคณะวิทยากรกล่าวว่า การเรียนการสอนน้องนักเรียนตั้งใจเรียน ซึ่งยังมีการแสดงออกน้อยก็ตาม ใช้กิจกรรมที่สร้างความคุ้นชินระหว่างกัน ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ดีขึ้น การเรียนรู้ที่จัดกิจกรรมเน้น Active Learning นางบัญญรัตน์ศรีสมุทรนำคณะวิทยากรจากประเทศอินโดนีเซีย ผู้ดำเนินการสนับสนุนกล่าวว่า พร้อมที่จะสนับสนุนประสบการณ์แก่นักเรียน เพื่อเกิดความรู้และประสบการณ์แก่นักเรียน
Hello, good morning.
Okay. What is your name?
My name is Mulyani Asi Kurnia, and my nickname is Asi.
Okay, can I call you Asi?
Yeah, Asi.
Okay. Where you come from?
I'm from Indonesia. I'm a student in Indonesia.
Okay. How old are you?
I'm 21
Okay.
years old.
Why you choose Thailand? Why you choose Thailand to come to teaching in here?
Actually, it's a program from my campus,
Okay.
so I have to choose the <clears throat> this is my first experience to teaching abroad, and this is the first program in my campus, actually to in my majority.
ปิดเทอมนี้เราชาวคณะครูโรงเรียนสำนักสงฆ์ศรีวิชัย เราไม่หยุดเรียน จัดกิจกรรมสนับสนุนยกระดับผลสัมฤทธิ์ภาษาอังกฤษ วิทยากรจาก University Negeri Surabaya Indonesia คณะครูที่มีจุดร่วมให้ความสำคัญด้านการศึกษา มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น เรียนรู้อย่างหลากหลาย อย่างมีความสุข ในการใช้เส้นทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านภาษาต่างประเทศ กระชับความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยพี่เลี้ยงต่างประเทศ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม กระชับไมตรีระหว่างประเทศในอาเซียน